ศูนย์กีฬาประชานิเวศเริ่มเปิดบริการครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เพื่อเป็นแหล่งสุขภาวะชั้นดีให้กับประชาชนในย่านนี้ให้ได้สถานที่ออกกำลังกายในการสร้างสุขภาพดีๆ ปัจจุบันศูนย์กีฬาแห่งนี้ได้มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง และมีกีฬาให้ประชาชนได้เลือกเล่นตามความถนัดแทบทุกชนิดกีฬา ศูนย์กีฬาประชานิเวศตั้งอยู่ที่ถนนเทศบาลรังรักใต้ แขวงลาดยาว เขตจตุจักร หากเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ก็มาลงที่สถานีหมอชิด แล้วก็ต่อรถเมล์วิ่งผ่านมายังศูนย์กีฬาประชานิเวศหลายสายเลย นอกจากนี้หากใครขับรถส่วนตัวมาเอง ก็เพียงแค่เข้าไปในแอปพลิเคชัน Google Map แล้วค้นหาคำว่าศูนย์กีฬาประชานิเวศ ก็สามารถเดินทางมาได้สะดวกเช่นกันครับจุดเด่นของศูนย์กีฬาประชานิเวศคือสระว่ายน้ำแบบโอโซน ซึ่งมีความสะอาด ใส และไร้กลิ่น ปลอดภัยและอ่อนโยน สระว่ายน้ำโอโซนปลอดภัยสำหรับผู้ที่เป็นโรคภูมิแพ้ โรคหอบหืด และโรคผิวหนัง โอโซน มีหน้าที่ดักจับและทำลายคลอรามีน เหมาะกับประชาชนทุกเพศทุกวัย ทำให้ในทุกๆวัน มีประชาชนมาใช้บริการกันเป็นจำนวนมากนอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งชนิดกีฬาที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กัน ก็คือฟุตบอล ซึ่งศูนย์กีฬาแห่งนี้มีสนามฟุตบอลที่กว้างใหญ่และได้มาตรฐาน ใครที่ชอบเล่นฟุตบอล มาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอน หากมาคนเดียวก็ไปขอพี่ๆเขาร่วมทีมได้ พี่ๆที่นี่ใจดีสุดๆบริเวณโดยรอบของสนามฟุตบอลยังมีลู่วิ่ง แปด ลู่ ซึ่งมีขนาดมาตรฐาน สี่ร้อย เมตร ไว้รองรับประชาชนที่เข้ามาใช้บริการอีกด้วย ซึ่งการเดินวิ่งก็เป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬาที่เล่นง่าย เพียงแค่มีรองเท้าสักคู่ พร้อมใจรักการออกกำลังกายแค่นี้เองถัดจากลู่วิ่งก็ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่เด็กๆและเยาวชนชอบมาเล่นกัน นั่นก็คือกีฬาฟุตซอล เสน่ห์ของกีฬาฟุตซอลคือเกมรุกที่รวดเร็ว จังหวะจบสกอร์ที่เฉียบคมสวยงาม สายฟิตเนสก็ไม่ต้องน้อยใจนะครับ เพราะที่นี่มีฟิตเนสถึงสองโซน เริ่มจากฟิตเนสในร่มกันก่อน ส่วนนี้ติดแอร์เย็นสบาย มีอุปกรณ์เครื่องเล่นที่ทันสมัย สามารถออกกำลังกายได้ครบทุกส่วน แต่สำหรับใครที่เป็นสายดุดันสายลีนแนะนำให้มาทางนี้ฟิตเนสด้านนอกสำหรับสายกล้ามตัวจริงโซนนี้ก็จะคึกคักหน่อยเพราะมีหนุ่มๆกล้ามปูโชว์พลังกัน ลดดีกรีความดุดันหน่อยมาต่อกันที่กีฬาแบดมินตันหากใครจะใช้บริการก็ต้องจองคอร์ตกันเข้ามาก่อน วิธีง่ายๆเข้าไปที่แอปพลิเคชันแล้วเลือกศูนย์กีฬานี้จองกันเข้ามาได้เลย สำหรับใครที่ชอบออกสเต็ปแดนซ์โชว์ความพลิ้วไหว แนะนำให้มาโซนลีลาศ ขอบอกเลยว่าคนเยอะมากที่นี่เขามีการจัดตั้งกันเป็นสมาคมลีลาศเลยนะครับหลายๆคนมองว่ากีฬาสำหรับผู้สูงวัยแต่จริงๆแล้วใครที่ชื่นชอบก็สามารถเข้ามาเล่นได้เพราะทุกกีฬาไม่ปิดกั้นกัน ต่อมาอีกหนึ่งโซนนั่นก็คือกีฬาโยคะ ช่วยเสริมสร้างความยืดหยุ่นสร้างสมาธิฝึกการรับรู้ไปกับลมหายใจเข้าหายใจออกผ่อนคลายความเครียดได้เป็นอย่างดี ด้วยความหลากหลายของชนิดกีฬาที่ศูนย์กีฬาประชานิเวศยังมีการเปิดให้บริการกีฬาเทควันโดอีกด้วย ใครที่ชอบศิลปะการต่อสู้พลาดไม่ได้เลย ปิดท้ายกันที่แอโรบิกไปกับบรรยากาศยามเย็นสุดชิลที่ศูนย์กีฬาประชานิเวศขอบอกว่าคนมาเต้นเยอะมากหากใครอยู่ใกล้ย่านนี้แนะนำให้มาลองออกกำลังกายที่นี่กันสักครั้ง มีกีฬาครบวงจรจริงๆ